ทักทายทุกคนสวัสดีวันพฤหัสนะเพิ่งได้พ้อกันได้พี่น้องเพิ่งได้พ้อกันโอ้ <laughs> ง่วงนอน <laughs> ง่วงนอนพี่น้องจ้านั่นละ มื้อนี้สิเฮ็ดอันเมี่ยงปลาเนาะจ้ะโอ้ยหนุ่มๆดีใจหลายมื้อนี้อีแม่สิเฮ็ดเมี่ยงปลาพี่น้องเดี๋ยวสิเฮ็ดตั้งแต่ขั้นตอนแรกให้เบิ่งเลยหลายคนบอกว่าโอ้ยซอยเฮ็ดน้ำจิ้มให้เบิ่งแน่ให้เบิ่งแน่เฮ็ดไปสองรอบแล้วเด้อจ้าน้ำจิ้มถั่วเนาะไผที่ได้เบิ่งอันคลิปวิดีโอที่กินเมี่ยงกันก็สิมีอันวิธีการเฮ็ดอัน น้ำจิ้มถั่วนำได้จ้าน้ำจิ้มถั่วแต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวมาเบิ่งกันอันมาทอดปลากันก่อนเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นปลามะเครน เห็นบ่ทุกคน ปลามะเครนจ้าทุกคนนี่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  ปลามะเครนจักชิ้นบุนี่มันก็สิเป็นชิ้นจังซี่นะจ๊ะ เดี๋ยวสิ ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องปรุงเครื่องนะบ่ต้องปรุงเครื่องอีหยังทั้งนั้นจะใส่ลงไปเลย นี่ จักสามชิ้นก่อนนะจ๊ะก็สิประมาณนี้ ทั้งนี้ก็สิเป็นการต้มขนมจีนนะจ๊ะต้มเส้นขนมจีนเนาะ นั่นละเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดน้ำจิ้มกันเลยว่าน้ำจิ้มถั่วข่อยเฮ็ดจังใดเนาะทุกคนจ้า ปลาสุกแล้วเด้อจ้ะปลา เอาออก ทอดได้สวยๆเด้พี่น้อง ประมาณนี้ เดี๋ยวใส่เพิ่ม ใส่ไปเรื่อยๆจนหมดหลายโตอยู่ โอเคจ้ะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำ น้ำจิ้มถั่วกันเนาะพี่น้องน้ำจิ้มถั่วของข่อยมีอะไรบ้างเนาะ แน่ๆเลยก็ต้องมีถั่วลิสงเนาะพี่น้องถั่วลิสงเนาะนั่นแหละ มะนาวรากผักชีกระเทียมพริกสดไม่ต้องนับเด้อนี่เด้อ จะทำเป็นสองน้ำจิ้มเนาะจ้ะกับน้ำจิ้มเผ็ดกับของข่อยแล้วก็น้ำจิ้มบ่เผ็ดของสามหนุ่มเนาะจ้ะแล้วก็มีน้ำปลาโอ้ยเล็กกับผงชูรสให้แม่หน่อย เดี๋ยวก็มีผงชูรสเนาะพี่น้องเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวไปโขลกเครื่องกันเลยนะจ้า ตอนนี้โขลกถั่วลงไปก่อนจ้ะ โขลกให้ละเอียด โขลกละเอียดแล้วเดี๋ยวเราแบ่งเป็น2ถ้วยเนาะ แบ่งเป็น2ถ้วยอเล็กวนเวียนแถวนี้แหละซอยแม่แน่เบิ่งโทรศัพท์แน่เบิ่งเพลงแน่จ้ะเพิ่นก็วนเวียนกับแม่อยู่นี่แหละจ้ะ โอเคจากนั้นเดี๋ยวเราโขลกกระเทียม พริก รากผักชีลงไปก่อนนะทุกคนนะ โขลกไปก่อนนะ เฮ้ยหกแล้วเล็กเอ้ย เดี๋ยวใส่ ผงชูรสลงไปนะจ๊ะ นิดนึงไม่ใส่หมดใส่หมดไม่ได้เดี๋ยวมันเยอะไปประมาณครึ่งช้อนชา โอ้โหโขลกให้ละเอียดเลยจ้ะ หลังจากโขลกละเอียดแล้วเนาะทุกคน โขลกละเอียดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะบอกต่อเด้อจ้ะทุกคน เดี๋ยวแบ่งนิดนึงให้นุ่มๆแบ่งนิดเดียว ประมาณนี้ให้นุ่มๆจะไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวปรุงรสให้นุ่มๆก่อนนะจ้า
ให้มึงกูน
ใส่น้ำตาล1ช้อนชา
มะนาว 3 ลูก
มะนาว โอ้มะนาว3ลูกเลยเล็ก
มะนาว1 ลูก
เหรอ
จะใส่น้ำด้วย
ใส่น้ำอุ่น
แม่ไม่รู้
พอแล้ว ใส่มะนาวก่อน แล้วก็เติม น้ำปลาจ้ะ แล้วก็เติม น้ำนิดหน่อยจ้ะ เดี๋ยวก็คนจ้ะ เอาพริกอีกไหม
หม
จริง
โอ้หอมมันหอม
หอมมะนาวอเล็กบอก
เดี๋ยวนะ
ไม่เผ็ดเลยเล็ก
It's okay.
แล้วโอเคอันนี้ได้ของสามหนุ่มแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาปรุงรสของคอย อันนี้เป็นพริกล้วนๆเลยจ้า ใส่ถั่วลงไป ใส่น้ำตาลใส่แล้วผงชูรสแม่ใส่แล้ว น้ำตาล1ช้อนครึ่ง
ผมจะคน
น้ำปลา อ้าวเลยคน มะนาว
โอ้ทำไมแม่ใส่เยอะๆมันยาว
จะใส่แค่ซีกเดียวเอง
แล้วก็นิดหน่อยให้ผม
นิดเดียวให้ผมได้ไงของอเล็กกับหนุ่มไอ้ป๊าป๊านิดเดียวเพราะว่าอะไรรู้ไหม นี่จ้า ปรุงรสตามใจชอบเด้อน้ำปลามะนาว
แม่ไม่ใส่น้ำ
ยังเดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อนสิ
ไม่ลืมใช่ไหม
ไม่ได้ลืมใครจะมาลืมใส่น้ำแล้วมันข้นขนาดนี้
จริงๆ
จริงไม่โกหกโกหกทำไม โกหกแล้วแม่กินเข้มๆอย่างนี้เหรอ เล็กนี่ ซิมรส น้ำปลาอีกหน่อย เผ็ดจนห่วงไห้เลยแหละนะนี่เผ็ดจนร้องไห้เลยจ้า ได้แล้ว ปรุงรสพอดี งานนี้ น้ำจิ้มถั่วทุกคนจ้านี่จ้าได้แล้วอเล็กมันร้อน
Jag tog inte på den. Jag var nära på.
อเล็กยกไปให้แม่ ดู อ่ะ
Det var inte.
นี่จ้าเป็นน้ำจิ้มสองชนิดนะจ๊ะอันนี้น้ำจิ้มถั่วคือกันแต่เผ็ดอันนี้แบบเด็กๆนะจ๊ะอันนี้แบบเด็กๆอันละเดี๋ยวไปจัดผักจัดอีหยังใส่จานเนาะจ๊ะทุกคน นี่จะเป็นน้ำจิ้มนะทุกคนน้ำจิ้มตามที่ได้เห็นนะจ๊ะ ขนมจีน นะเอ้ยนี่แหละ แมบชูแมบนะฮะ ปลา ปลาปลาปลาอยู่ไหน ปลามะเขือทอดเลยจ้ะ เดี๋ยวก็ชีตัด ตามที่เคยได้บอกว่าเขาต้องตัดตัดตัด ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นตาม ความใหญ่ความน้อยแล้วแต่เลยจ้ะหาเอา ล้างมือก่อน เห็นบ่เนาะ เห็นบ่เนาะเห็นบ่เนาะ โอเคตรงนี้ก็เป็น เฮ้ยต้องเปลี่ยนนะจ๊ะเปลี่ยนจากนี้มาใส่นี่จ้ะเพราะว่าเดี๋ยวใส่ผักอันนี้บ่หมดบ่พอแท้ เดี๋ยว ขอเปลี่ยนถาดแป๊บจ้ะ ผักจะผักจะผักอันนี้เป็นผักกาดแก้วอันนี้เป็นผักโรมันสลัดนะพี่น้องกินทุกอย่างอ่ะกินทุกผัก อันนี้เป็นผักชีโอ้สุดยอดเลยวันนี้หนุ่มๆพอใจมากในการทำอาหารของอีเม่เนาะพี่น้อง นี่ผักชีไว้นี่ ขอจัดแป๊บเลยพี่น้อง นะ เรียงผักก่อนก่อนจะกินก็ต้องสวย <sighs> คนมันจะสวยมันก็สวยรัฐมันเต็นนะฮะ
Ooh, looks good, Mom.
ยังไม่หมดยังไม่หมดทุกคน
What?
ยังมีอีก เอาให้มันสะใจไปเลยผัก เอาอัน ล้างผักให้มันสะเด็ดน้ำมันก็บ่สะเด็ดแต่มันเกาะอยู่นี่แหละ ตามใบตามอันนี้ปาติโทปาติทังกะละมังแตก เกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> พี่น้องอันนี้เป็นผักนะจ๊ะ ผักนานาชนิด
Yes.
ส่วนอันนี้ ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็น ปลาทอดน้ำจิ้มถั่วแล้วก็ขนมจีน
ของแม่แล้วก็ของผม
อะไรกินได้หรือเปล่า โอเคจ้ะนั่นแหละก็คือวิธีการทำเมี่ยงปลาเนาะพี่น้องเนาะเมี่ยงปลาเมี่ยงปลาน้ำจิ้มถั่วจังใดเดี๋ยวไปกินกันเลยจ้ะ